สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็คือพระปิดตาของยาคูคำดีวัดธาตุหลวงใต้ประเทศลาวนะครับผมนี่ฮะก็จะเป็นรูปหล่อ ของ พระปิดตานะครับผมซึ่งสร้างประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบกว่าๆเนี่ยครับผม ก็จะเป็นเนื้อโลหะผสมนะครับผม เนื้อโลหะของท่านนี้ก็จะมีอยู่มากมายหลายแบบนะครับผมแต่ว่าเนื้อโลหะที่เป็นเมนเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลอกกระสุนปืนใหญ่ที่ด้านแล้วนะครับผมท่านก็จะนำเอามาหลอมรวมถึงโลหะพิเศษที่ท่านนำมาลงจานอักขระนะครับผมแล้วก็โลหะต่างๆที่ ท่านชอบเล่นแร่แปรธาตุนะครับผมก็จะมีการใส่ส่วนผสมในส่วนนี้ลงไปบ้างนะครับผมทำให้เนื้อโลหะ ในบางครั้งนี่อาจจะมีสีสีสันวรรณะที่ไม่เหมือนกันทุกๆองค์นะครับผมแต่ว่าโดยเมนเมนแล้วก็จะเป็นสีประมาณนี้ฮะแบบที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นนะครับผม ใต้ฐานนี่มีทั้งแบบที่อุดกิ่งแล้วก็อุดผงนะครับผมเวลาเขย่าดูแล้วถ้าสมมติว่าไม่ได้ยินเสียงกริ่งนี่นะครับผมก็โดยมากแล้วก็จะเป็นอุดผงนะครับผมผงที่ท่านใช้อุดเป็นผง อิทธิเจนะครับผม นี่ฮะ แล้วก็แบบที่อุดกลิ่งนี่ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมบางทีมาเขย่าแล้วก็ ไม่ได้ยินเสียงอะไรก็แสดงว่าอุดผงนะครับผมถ้าได้ยินเสียงนี่ก็แสดงว่าอุดกิ่งนะครับผมซึ่งมีอยู่น้อยผงนี่มีทั้งที่เป็นผงล้วนแล้วก็แบบที่ มีบรรจุ ตะกรุดดอกเล็กๆลงไปอีกนะครับผมอันนี้ ฟังเขาเล่ามาอีกทีนะฮะแต่ว่าเท็จจริงประการใดนี่ไม่ทราบได้นะครับผมลักษณะรวมๆก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ ลักษณะพิมพ์ทรงนี้นะครับผมก็จะมีอยู่หลายแบบด้วยกันนะครับผมแต่ส่วนใหญ่ที่เห็นกันเป็นมาตรฐานก็จะมีพิมพ์แบบแปดกร แบบนั่งยองนะครับผมก็จะมีรอยตะไบที่เป็นแบบรอยตะไบแบบหยาบๆนะครับผมแบบที่ผมนำไม้เพื่อนๆพี่ๆชมนี้จะเป็นแบบปิดตามหาลาภนะครับผมซึ่งก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมก็เป็นแบบที่ได้รับความนิยมเหมือนกันเพียงแต่ว่าจะไม่ค่อยพบเห็นบ่อยมากนักนะครับผมแบบที่พบเห็นบ่อยก็จะมีแบบ สี่มือแปดมือนะครับผมแบบนั่งยองนะครับผมที่ไม่ค่อยเจอมากนักก็จะเป็นพิมพ์นี้แหละครับผมแล้วก็อีกพิมพ์หนึ่งก็จะมีเป็นพิมพ์พระสังฆจายนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาแบบ อีกแบบหนึ่งมาให้ชมนะครับผม นี่ฮะนี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมเป็นพระปิดตาที่เรียกได้ว่าพอเห็นแล้ว ก็เป็นแบบที่ มีเอกลักษณ์นะครับผมถ้าเห็นแล้วก็จะทราบได้เลยนะครับผมว่าเป็นของหลวง หลวงปู่คำดีก็คือรูปแบบอย่างนี้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะย้อนกลับมาอันที่เอามาโชว์กันนะครับผมเห็นไหมฮะ ตัวนี้จะไม่ค่อยเห็น แล้วก็ด้านล่างนะครับผมด้านล่างก็อย่างที่กราบเรียนไปแล้วในตอนต้นนะครับผมท่านจะอุดผงปัทมังนะครับผมซึ่งผงปัทมังที่ว่านี้นะครับผมท่านจะได้รับวิชามาจากพ่อแม่ครูอาจารย์อุ่นนะครับผมซึ่งเป็นพระอาจารย์ใหญ่ของท่านนะครับผมซึ่ง สอนวิชามูลเดิมหรือวิชามูลกระจายนะครับผมแล้วก็มีการ ลบผงลบอะไรต่างๆนะครับผมซึ่งผงตัวนี้นะครับผมหลวงปู่ ยาท่านคำดีนี่ก็สามารถที่จะ ลบได้นะครับผมมีผู้เล่าว่าในขณะที่ท่านลบผง ในขณะที่ท่านลบผงอิทธิเจนี้นะครับผมวิธีการก็คือท่านจะนำเอาแผ่นกระดานชนวนนะครับผมมาทับบนใบตองเจ็ดชั้นนะครับผมในใบตองเจ็ดชั้นแต่ละชั้นก็จะมีการรองผ้าขาวไว้อีกทีหนึ่งหลังจากที่ท่าน พินทุ สัมผุดนะครับผมเขียน อักขระลายันลงไปนะครับผมท่านอธิษฐานจิตสัมผัสคาถาลงนะครับผม ผงเหล่านั้นนะครับที่เขียนในกระดานชนวนนะฮะจะทะลุลงไปตาม แผ่นต่างๆของใบบัวในชั้นสุดท้ายคือชั้นที่เจ็ดนะครับผมท่านจะใช้ ผงปัทมังในชั้นที่เจ็ดนี้นะครับผมแล้วก็นำขึ้นมาขึ้นพิมพ์ใหม่นะครับเป็นแท่งดินสอพองแล้วก็เขียนแล้วก็ลบทำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมจึงออกมาเป็นผงอิทธิเจนะครับผมแล้วก็ใช้ บรรจุใน พระของท่านนะครับผมแต่ว่าก็มีเหมือนกันนะฮะที่บางองค์ที่บรรจุกิ่งครับผมแต่ว่าพบเห็นค่อนข้างที่จะน้อยมากนะครับผมแล้วก็ผงอิทธิเจ ที่ว่านี้นะครับผมก็จะมี ชาวบ้านหรือว่าพ่อค้าแม่ขายนะครับผมมาขอจากท่านเพื่อที่จะนำไปผสมน้ำเป็นน้ำ พุทธมนต์สำหรับประพรมสินค้าให้ขายดีให้เป็นเมตตามหานิยมนะครับผม นี่ฮะพอดีไปได้พิมพ์นี้มาก็อยากจะนำมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับผมว่า เป็นพิมพ์หายากพิมพ์หนึ่งนะครับผมแล้วก็เอกลักษณ์นี่ฮะ ตรงนี้แหละครับ พูดถึงลักษณะโดยรวมด้วยก็แล้วกันนะครับผมก็คือ การตะไบนะครับผมนะฮะการตะไบจะเป็นลักษณะตะไบหยาบๆนะครับผม บางองค์นี่จะเห็นมีรอย ขีดเป็นแบบข้าวหลามตัดนะครับผมเหมือนกับใช้ปากกาจับตัวงานหรือว่าตัวพระองค์พระไว้นะครับผมเพื่อจะเก็บรายละเอียดโดยการตะไบ ส่วนที่เกินออกนะครับผม นี่ฮะ เห็นไหมฮะจะเป็นรอยเก็บตะไบนะครับผม พิมพ์ ที่เป็นสี่กรแปดกรนะครับผมที่เป็นพิมพ์แบบหยาบๆเนี่ยครับผมจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าบางองค์นะครับผมจะมีรอยปากกาที่ผมว่าเนี่ยฮะจะเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับผมจะเป็นคล้ายๆกับปากกาจับงาน เพื่อจับองค์พระไว้แล้วก็ใช้ในการเก็บรายละเอียดนะฮะองค์นี้จะไม่ปรากฏนะครับปรากฏเฉพาะที่เป็นรอย ตะไบหยาบๆนะครับผม ขนาดของพระองค์นี้นะครับผมซึ่งจริงๆแล้วแบบหล่อนี่ก็ เรียกได้ว่าคงจะไม่มีขนาดที่จะเป็นมาตรฐานตายตัวนะครับผมแต่ว่าเอาเฉพาะองค์นี้นะครับผมความกว้างของฐานจะอยู่ที่สองเซนนะครับผมส่วนสูงนี่ประมาณเกือบเกือบ สองจุดห้า เซนนะครับผมแต่ว่าอาจจะหย่อนหย่อนลงหน่อยนะครับผมว่า สองจุดสาม ถึง สองจุดสี่ นะครับผมแต่ว่าก็มีเหมือนกันที่บางองค์จะ สูงประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับผม เนี่ยจะเป็นพิมพ์ค่อนข้างที่จะหายากนะครับผมสนนราคาในปัจจุบันนี้ก็เรียกว่าแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมสมัยเมื่อก่อนนี้อาจจะไม่เป็นที่รู้จักมากนักแต่ในปัจจุบันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนเริ่มรู้จักแล้วนะครับผม แล้วก็ราคาก็ ทวีค่าสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าเป็นพระที่ ยังอยู่ใน ช่วง เริ่มต้นนะครับผมของ การรับรู้รับทราบของทางฝั่งไทยนะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปนี่อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์สำหรับคนชาวต่างชาติชาวต่างประเทศนะครับผมที่ต้องการซับภาษาไทยนะครับผมเพื่อให้กับญาติญาติพี่น้องนะครับผมซึ่งเป็นชาวต่างประเทศไม่ว่าจะเป็น ประเทศจีนหรือว่า ฝรั่ง ต้องการซับที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับผมก็สามารถที่จะไปกดปุ่ม ซี ซี นะครับผมที่ อยู่ทางด้านบนฝั่งขวานะครับผมเพื่อจะรับซับภาษาจีนหรือภาษา ต้นฉบับของประเทศ ญาติญาติของท่านนะครับผมที่ต้องการเป็นภาษาต่างประเทศนะครับผม สวัสดีครับ